ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก เช้านี้นะครับ ก็จะพามาดูกบชายน้ำของผมนะครับต้นที่เขาบอกว่าราคากิโลละหกร้อยนะครับผมก็ดูทุกวันนะครับผมก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะโตหรือไม่ กบชายน้ำนะครับ นี่เป็นกบชายน้ำผมก็เลยเอามาไว้ข้างๆริมน้ำตกครับเพราะกบมันชอบชอบน้ำครับ <laughs> ก็มาดูยอดใบนะครับก็ดูแลทางดิน ทางดินด้วยทางใบด้วยนะครับต้องสัมพันธ์กันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับใบเขียวเข้ม งามดีอยู่นะครับเนี่ยก็ก็ก็ไปในทิศทางที่ดีใบอ่อนก็มีใบดาบก็มียอดผลิแดงก็มีนะครับ ทั้งทั้งที่เป็นช่วงฤดู หนาวก็ได้ใบมาขนาดนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับในการดูแลบำรุงดูแลรักษาทุเรียนนะครับข้างๆก็จะเป็นหมอนทองนะครับเนี่ย ก็มียอดออกมา เยอะพอสมควรนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะว่ามันนอกหนาวไปช่วงหนึ่งนะครับมันจะยอดตึงๆผม ดูแลผมให้ให้น้ำทุกวันนะครับแต่วันวานนี้นะครับฝนมาลงนะครับใบก็ดีดดีเพราะเพราะว่ามันมีความชื้นสัมผัสนะครับมีความชื้นสัมผัสแล้วก็มีความชื้นบริเวณรอบๆโคนเนี่ยมันมันมันโอเคมันจะแตกต่างจากที่เราให้น้ำรดน้ำนะครับถ้าให้น้ำสปริงเกอร์หรือรดน้ำปกติเนี่ยโอกาสโอกาสที่จะฉ่ำอย่างนี้มันมันมันจะไม่ค่อยมีนะครับสังเกตดูปลายใบมันจะแหลมดีดเด้ง ถ่างออกเนี่ย คลิปอย่างนี้ผมสังผมพาเพื่อนสมาชิกสังเกต ไปไปหลายครั้งแล้วนะครับที่ทำคลิปไปถ้าทุเรียนเขามีความชื้นสัมผัสในอากาศแล้วก็มีความชื้นในดินแล้วก็ การดูแลบำรุง รักษาดีก็คือดินดีนะครับหรือให้อาหาร ดีสำหรับเขานะครับใบเขาก็จะถ่างออกประมาณนี้นะครับมันจะเป็นทุกครั้งนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยใบพวกนี้มันจะไม่ติดกันครับมันจะดีดออกห่างกันครับมันจะเพื่อชูชัน พวกยอดพวกกิ่งก้านเพื่อรับแสงนะครับมันจะดีดเด้งดีนะครับดูแล้วมันจะมันจะโอเคมันจะแตกต่างจากที่ความชื้นสัมผัสไม่พอถ้าความชื้นสัมผัสไม่พอเนี่ยมันจะ มันจะเป็นอีกแบบนึงครับใบมันจะติดครับใบพวกนี้มันจะชิดกันบางทีมันก็ตกลู่ลงนะครับมันจะไม่ดีดเด้งอย่างนี้นะครับสังเกตดูมันจะสดชื่นนะครับประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะยังมีเชื้อราอยู่นะครับเนี่ยราน้ำค้างเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว น้ำค้างลงเยอะนะครับเนี่ยนี่ครับ น้ำค้างลงเยอะผมก็ฉีดอ่าแมนโคเซปไปสามวันสามหรือสี่วันแล้วประมาณนี้นะครับแมนโคเซปฉีดไปแล้วนั่นคือวิธีการดูแลรักษานี่เป็น ก็ก็ อยากจะให้มันมันโตนะครับ เป็นประเภทที่ ทุเรียนที่ค่อนข้างหายากนะครับ ก็ผมจะสะสมนะครับ ที่ข้างๆนี้ก็จะเป็นหลงลับแลหลงลับแลหรือ สาลิกาไม่แน่ใจนะครับนี่ทุกต้นนะครับ ยอดแตกในฤดูหนาวผมก็โอเคอยู่ เพราะว่าผมลุ้นอยู่ เพราะว่าหลายสวนหลายท่านหลายเซียนก็บอกว่า ถ้ารากทุเรียนมันมันมันได้รับอากาศเย็นนะครับ มันได้รับความหนาวเนี่ย มันจะดึงอาหารไม่ค่อยได้ พอดึงอาหารไม่ค่อยได้ ยอดเขาจะไม่ค่อยเดินนะครับ ยอดจะไม่เดิน แต่ผมก็พยายามทำหานะครับทำหาทุกวิถีทางเนี่ยใบก็ถือว่าดีดเด้งดี เอ๊ะต้นนี้เป็น เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เป็นจำไม่ได้ ต้องไปดูที่ผมบันทึกไว้บังเอิญผมเคยเขียนแล้วแล้วมันโดนน้ำแล้วมันก็ลบไปนะครับ ก็เลยขี้เกียจทำอีก แต่ผมบันทึกใส่เล่มไว้อยู่นะครับต้นนี้น่าจะเป็น สาลิกานะครับ น่าจะเป็นสาลิกาเนี่ย ก็ถือว่ามียอดมีอะไรอยู่ ก็ที่ทำหาอยากจะให้ได้ยอดนะครับ ผมผมพยายามที่จะทำยอดให้ได้ ในฤดูหนาวให้ได้ จะให้มันเป็นปกติเหมือนกับฤดูอื่นๆ แล้วก็จะแชร์ประสบการณ์ฝากเพื่อนสมาชิกนั่นเอง ผมพยายามก็คือหนึ่งผมพยายามที่จะปล่อยหญ้านะครับ หรือเอาใบไม้มาคลุมนะครับเนี่ยผมก็จะเกี่ยวนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดนะครับ ผมก็จะเอาใบพวกนี้แหละครับ พอดีสั่งฟางแล้วเขาไม่เอามาส่ง เขาอาจจะมันขายดีเกินไปหรือเปล่านะครับ เขาก็ เงียบๆนิ่งๆไป <laughs> ก็ก็จะเอาใบพวกนี้แหละครับ เอาใบแล้วก็เอาใบตะไคร้บ้างอะไรบ้างในในสิ่งที่เรามีนะครับ ก็จะมากบนี้กบจะให้หนาเลยนะครับ แล้วก็เปิดช่องอากาศที่โคนไว้นิดหน่อยแค่นั้นเอง นะครับ มีใบอะไรผมก็กบนะครับ แล้วก็ราดทางทางทางดินเนี่ยก็ราด ยาลงไปพวกยาลานะครับ ถ้าถ้ากลัวว่าจะมีเชื้อรานะครับ ก็ราดนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ให้น้ำหมักปลา แล้วก็สารเร่งรากผสมกับ ฮิวมิกเพื่อกระตุ้นรากอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็จะพยายามทำหานะครับทำให้มันเดินให้ได้นะครับ มันผมก็บอกเอ๊ะมันใช่หรือในฤดูหนาวผมผมตั้งสมมติฐานว่าเอ๊ะใช่หรือในฤดูหนาวทุเรียนมันจะไม่กินอาหารผมผมคิดอย่างนี้ ก็เลยเอ๊ะมันต้องกินแต่ว่ามันต้องมีมีวิธีการที่ทำทำดีกว่า ทำดีกว่าในฤดูอื่นๆนะครับ มันจึงมันจึงจะเดินรากมันจึงจะกิน หรือถ้ากินทางทางรากไม่ได้ เราต้องให้กินทางใบอะไรประมาณนี้มันจะนิ่งไปจนสองสามเดือนหมดฤดูหนาวเนี่ยผมผมยังไม่แน่ใจผมยังไม่เชื่อว่าแบบนั้นนะครับเพราะว่าพืชทุกประเภทเขาต้องดำเนินชีวิตของเขาเหมือนกับมนุษย์เรา เพราะฉะนั้นเขาต้องกินแต่ว่ามันจะกินในสัดส่วนแบบไหน จะกินอาหารประเภทแบบไหน จะกินปุ๋ยไหมหรือจะกินฮอร์โมนไหมหรือจะกิน อาหารที่เป็นอย่างอื่นที่เขาสามารถกินได้นะครับต้องทดทดลองเช่นอาจจะเป็นฮอร์โมนไข่ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งสมมุติฐานว่า ทำอย่างไรทุเรียนมันจะมียอดเดินตามปกติครับนี่ที่ที่ผมไม่ค่อยลงคลิปนะครับเพราะกำลังทำการทดลองอยู่ ก็ปรากฏว่า ในในในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยก็เลยคิด เห็นเพื่อนสมาชิกลองฝากดูนะครับว่าทุเรียนถ้ายังยอดไม่เดินก็ลองดูเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะต้นข้างๆอีกต้นหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับอย่างต้นนี้นะครับมันยอดมันตึงมันก็ยังเดินนะครับเนี่ย ยอดออกมาทุกกิ่งก้านเลยนะครับเนี่ย ยอดออกมาทุกกิ่งก้านเลยนะครับเนี่ย อันนี้ผมฉีดอ่าอะบาเมกตินไปสองวันแล้วนะครับเนี่ย สองวันแล้วผมกลัวเสียดายยอดมันพอยอดออกมาปุ๊บผมผมฉีดเลยนะครับเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคเลยแต่ผมรดน้ำทุกวันนะครับ ฤดูหนาวเนี่ยผมจะรดฉ่ำทุกวันเลยผมไม่กลัวรากรากรากแฉะนะครับเพราะทุเรียนทุกต้นของผมเนี่ยโดนน้ำท่วมมาแล้วนะครับผมไม่กลัวว่าแฉะนะครับผมไม่กลัวผมราดจนไหลออกเลยครับ รดทุกวันครับถ้าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ผมก็จะรดช่วงเช้าถ้าเป็นตอนอ่าวันปกติก็รดช่วงเย็นนะครับรดทั้ง รดทุกต้นนะครับประมาณนั้นแล้วก็ขณะที่รดก็ดูสังเกตอาการด้วยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ มันก็โอเคนะครับเนี่ยยอดนี้ก็เริ่มปริออกมาเห็นไหมครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับในในเดือนนี้นะครับน่าจะทะลุเดือนธันวาผมก็จะมีใบใหม่นะครับก็ถือว่าโอเคแหละผมก็จะมียอดใบพวกนี้ใหม่ๆออกมานะครับมันก็มีการเจริญพอออกยอดเนี่ยมันจะทำให้ยอดพวกนี้นะครับมันก็ยาวออกไปมันบ่งบอกถึงการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ายอดพวกนี้มันก็จะยืดนะครับยืดคอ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 ยอดตรงนี้มันก็จะยืดมันก็จะเพิ่มความสูงไปอีกอย่างน้อยก็คืบหนึ่งแหละครับ อย่างน้อยคืบหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้น่าจะทิศทางที่ดีถ้ามันออกมายาวมาชนต้นนี้ผมก็จะตัดต้นนี้ออกนะครับแต่ตอนนี้อาศัยบังต้นนี้ก็มีประโยชน์ตรงที่อาศัยบังบังแสงแดดให้นะครับแล้วก็บังลมในฤดูหนาวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ต้นนี้ก็อยู่ที่ร่มของมะพร้าวนะครับ ถ้ามันชนต้นมะพร้าวก็ต้องเอาออกนะครับประมาณนี้ก็น่าจะอีกหลายปีก็ดูแลในบริเวณรอบๆนี้ไปก่อนนะครับเนี่ยผมก็จะเอาฟางมาคลุมไว้แบบนี้นะครับเนี่ย เอาฟางมาคลุมไว้ประมาณนี้มีหญ้ามีอะไรผมก็เอามาคลุมนะครับคลุมทุกต้นครับเดี๋ยวมาดูข้างๆต้นนี้ก็เช่นกันนี่นะครับผมจะปลูกทีมากเห็นไหม จากการที่การดูแลผมถือว่ามันมันมันแตกยอดให้ผมในช่วงฤดูหนาวผมก็ว่าโอเคแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยเริ่มแตกแล้วจากใบที่ตัวนี้มันเคยเป็นเชื้อราต้นแก่ตัวนี้ก็ลงคลิปไปแล้วครับที่ปลูกตอนต้นแก่ๆดำๆนี่ครับมันใช้เวลานานกว่าจะสลัดใบเก่าแล้วก็กว่าจะมียอดออกมานะครับนี่ก็คือปัญหาที่ว่าทุเรียนต้นเก่านะครับผมก็ดูแลประคบประหงมในเรื่องของเชื้อราผมก็เช็ดแล้วก็ราดทางดินฉีดพ่นทางใบนะครับดูแลอย่างอย่าง ทำการทดลองทั้งจดบันทึกทั้ง ทำการทดลองยาไปด้วยนะครับประมาณนี้ก็ก็อยู่ใน ที่โอเคแล้วนะครับนี่ออกยอดออกมาพึบเลย ก็ถือว่าโอเคอยู่ในฤดูหนาวนะครับก็ประมาณนี้ นะครับยอดใกล้ๆก็ถือว่ายาวอยู่นะครับเนี่ยแล้วผมเอาหญ้าเมื่อวานผมฟัง ฟันหญ้าแล้วก็เอามาคุมไว้นะครับเพื่อเพื่อไม่ให้มันเห็นดินเลยแดดไม่ให้โดนโดนดินเลยอันนี้ยังบางไปอยู่นะครับผมก็จะ ผมรอฟางอย่างเดียวนะครับรอฟางแล้วจะกบให้ให้หนาเลยแล้วก็รดน้ำให้ฉ่ำนะครับต้นใบพวกนี้ต้นใบ ให้มันบังบังแดดบังลมให้มากที่สุดนะครับยังไม่ต้องเอาออกนะครับเนี่ยมันคุม นะครับคุมบนคุมล่างคุมข้างคุมอะไรก็ช่างนะครับคุมดินให้มันคุมไปก่อนนะครับช่วงฤดูหนาวต้องผ่าวิกฤตหนาวไปจนถึงเดือนกุมภาครับนั่นแหละถ้าได้อีกสักสองรอบใบก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จครับ ยอดทุเรียนอ่อนนะครับเนี่ยเนี่ยยอดยอดผีแดงเนี่ยถ้าถ้าได้ยอดประมาณนี้นะครับถ้าได้ยอดประมาณนี้เดือนธันวาก็จะเต็มพอดีนะครับใบเขาแล้วเขาก็จะต่อมกราแล้วก็ไปไปแก่จัดนะครับในในกุมภาแล้ว เราก็จะเดินต่อได้ในฤดูร้อนนะครับช่วงมีนาเมษาไม่มีปัญหาครับทุเรียนเนี่ยไม่มีปัญหาเท่าที่เท่าที่ดูแลมาก็ขอให้มีน้ำนะครับยอดก็พุ่งปกตินะครับ แล้วยิ่งไป เดือนพฤษภามิถุนายอดยิ่งแตกดีครับพอเข้าสู่ฤดูฝนนี่ยิ่งแตกดีก็มันก็จะเจริญเติบโตอย่างอย่างอย่างต่อเนื่องอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือวิธีการ ดูแลรักษาทุเรียนให้ฝ่าวิกฤตหนาวนะครับก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ